ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน IG หรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับแล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmksocial.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็คลิกมาที่สมัครใช้งานกันก่อนนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็มายืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้นี่ครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmksocial.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับที่มีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจแน่ๆนี่ครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่ถูกใจ Instagram รับประกัน30 วันตรงนี้นี่ครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่3บริการนะก็จะมีความเร็วและ rate ราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนี่ครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนี่ครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนี่ครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Facebook เลยนะครับแล้วก็มาที่โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นี่ครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสโดยการกดที่3จุดตรงนี้นะครับแล้วกดคัดลอกลิงก์นี่ครับแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์มาวางกันเลยนะครับ ในส่วนจำนวนอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าใช้จ่ายเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์โพสถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์นะครับจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นบริการที่เราเลือกกันมานี่ครับเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่และยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือก 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับและช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับ และช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่ 95 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 260 ไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนี่ครับแล้วก็อาจจะมียอดขึ้นเกินมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมมาแล้วด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนี่ครับต่อมานะครับพอยอด ไลค์ขึ้นกันแล้วเนี่ยก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนี่ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับเอาละครับก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูติดต่อมินกันเลยนะครับ ในเมนูติดต่อมินเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมิน2ช่องทางนะครับช่องทางแรกจะเป็นช่องทาง LINE นะครับก็แอดไลน์ตรงนี้กันไปได้นะครับหรือว่าใครจะสแกน QR Code เนี่ยเพื่อแอดไปเนี่ยก็คลิกที่ LINE ตรงนี้นี่ครับส่วนช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือนะครับตรงนี้ก็กรอกข้อมูลนะครับกันให้เรียบร้อยแล้วก็มากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นี่ครับแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นี่ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ